คนทำสีต้องประสบพบเจอกับการสีเฟด วันนี้เราจะมาเติมสีให้ดูนะคะ เติมเม็ดสีสีเทาและล็อกสีผมทำยังไง วันนี้เราจะใช้เทคนิคนำเจ้า Honi Color Balance ตัวนี้ทาลงบนผมที่แห้งๆ มันจะดูดสีได้เยอะกว่า ค่อยๆ ใส่แชมพูไปทีละช่อทีละช่อ เทคนิคนี้จะบอกให้ประหยัดด้วยนะ เพราะแชมพูจะอยู่บนเส้นผมของเราทุกเส้นไม่ไหลไปกับน้ำ ไปทีละช่อจนครบขยี้ขยี้ให้เม็ดสีมันแตกตัวแล้วก็ใช้หวี ที่มันถี่ๆหน่อยนะคะ หวีหวีหวีให้มันเข้ากับเส้นผมของเรานะ แล้วก็มั่นใจแล้วก็ทิ้งไปสัก 5-10 นาทีแล้วแต่เนี่ยเห็นไหมผมจากสีเหลืองๆนะ เป็นเทาแล้ว อันนี้คือ step แรกในการลงแชมพูเท่านั้นนะคะ การลงทุนกับแชมพูที่ใช้เม็ดสีดีๆ จะไม่ต้องลงแชมพูม่วงบ่อยทำแบบนี้แค่เดือนละ 1-2 ครั้งเท่านั้นสีอยู่ติดทนไม่หลุดง่ายๆเลยนะคะ จะเห็นว่าผมนุ่มมากแล้วมือนี่คือไม่เปื้อนไม่เปื้อะเลย ไม่มีซัลเฟตไม่มีพาราเบนคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ step ที่ 2 เป็นการล็อกสีผม ขั้นตอนที่ 2 เป็นการล็อกสีผมด้วยการปิดเกล็ดผมด้วยตัวทรีทเมนต์ที่มีบำรุงแน่นเคราติน 5% ในโดสที่สูงมากและหวังผลลัพธ์ได้ดี ผมจึงนุ่ม
หลายคนถามว่ามีซิลิโคนไหมทำไมผมดูเงางาม
ไม่มีซิลิโคนนะคะ ตัวนี้มีแค่วิตามิน B5 คอลลาเจน และตัวนวัตกรรมที่ล็อกสีผมและ pigment สีผมเท่านั้นนะ เราใช้หวีซี่ถี่ๆในการลงทรีทเมนต์นะคะ เพื่อจะให้มันประหยัดนะทรีทเมนต์เราจะไม่ได้ไหลลงพื้นไหลไปไหนเลย อยู่บนเส้นผมเราทุกหยดนะคะ อันนี้คุ้มและประหยัดมากๆ เทคนิคนี้นะ ใช้ทรีทเมนต์เพียงนิดหน่อย แต่ว่าใช้อุปกรณ์เสริมช่วยให้เราประหยัดขวดหนึ่งใช้ได้นานมาก อันนี้นะคะจะสังเกตว่าเนี่ยความเทาทวีคูณขึ้นเลย สีเจิดจรัสและความนุ่มความเงางามเนี่ยก็คือแบบ เห็นได้ชัดเลย แล้วสีผมสม่ำเสมอนะ ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถอะไรเยอะแยะ เพียงแค่ว่าทำให้มันสม่ำเสมอกันเท่านั้นนะ และมีทริคเล็กๆ จากการใช้หวีเป็นตัวช่วยในการลงสีผมเท่านั้นนะคะ ถ้าดูแล้วสีผมพึงพอใจแล้วแล้วก็สามารถล้างไว้ไม่ต้องรอให้ถึง 5-10 นาทีนะคะ เพราะตัวนี้ทำงานไวนะ เห็นไหมว่าสีไม่ติดมือนะ จบงานแล้วเรียบร้อยระดับมืออาชีพนะคะ เป่าให้แห้งยังกับไปลงสีผมใหม่นะคะ เหมือนทำสีผมใหม่เลย ไม่เหมือนตอนแรกเลยที่แบบโอ้เหมือนคนแก่แดดเนาะ อันนี้ก็คือเป่าให้ดูเลยนะคะ เราจะไม่หนีบจะเป่าให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะเติม
เติม oil นิดหน่อยปกป้องเส้นผมและให้ความชุ่มชื่นกับหนังศีรษะ ลูบบนเส้นผมให้ความเงางามนิดนึงเนี่ยเช็คดูเส้นผมเงางามมากนุ่มมากขนาดไม่ได้รีดไม่ได้หนีบ
ไม่ต่างกับการทำสีผมใหม่ที่ร้านเลย ได้สีที่ชัดสดใสสีเปล่งประกายมาก เหมือนลงใหม่เหมือนฟอกใหม่เลยนะคะ แล้วก็ผมยังมีความนุ่มมากเลยนะ ชอบรูปผมตัวเองสุดๆ มีความเงา ถ้าไปรีดหนีบลงกว่านี้นะ น่าจะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีที่หนีบเนาะ คุ้มค่ากับการลงทุนมาก เพราะว่าขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนอะสำหรับผมสั้นนะคะ แต่ว่าผมยาวก็ขึ้นอยู่กับความ